สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจตุพรฟาร์มนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมต้าจตุพรฟาร์มนะผมจะพาทุกคนนะครับผมมาดูวิธีการปลูกแพงโกล่ายังไงให้เห็นผลผลิตเร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็อัตราการ ปลูกติด มากที่สุดนะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำมาเนาะก็สำหรับคนอื่นยังไงไม่รู้นะครับ แต่ผมขอแนะนำวิธีนี้เลยนะผมก็คือการ ปลูกแบบ เหยียบนะครับหรือว่าการเหยียบย่ำลงไปนะครับ วิธีปลูกของเราก็คือ ใช้โรตารี่นะครับผมตีดินไปเลยนะครับ ตีดินไปแล้วก็สูบน้ำใส่ แล้วก็โรยท่อนพันธุ์แล้วก็เหยียบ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 ลงไปนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็คือหลังปลูกประมาณ 3-4 วันแล้วนะครับ นี่คือภาพหลังปลูก 30 วันเราก็จะ 3-4 วันเราก็จะเห็นว่า หญ้ายังเขียวอยู่นะครับ ตอเดิมที่เป็นของท่อนพันธุ์ก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตอใหม่ก็จะค่อยๆแทงขึ้นมานะครับ ผมว่าการปลูกวิธีนี้นี่ค่อนข้างเห็นผลดีเลยนะครับ ว่า หลังจากการปลูกเนี่ยอัตราการติด ดีมากผม confirm นะครับว่าวิธีนี้ดีจริงๆนะครับ มันมีอีกแปลงหนึ่งนะข้างๆกันคือผมปลูกแบบ ปั่นแห้งนะครับ ก็คือใช้โรตารี่ตีดินแล้วก็โรยท่อนพันธุ์นะครับ แล้วก็เอาโรตารี่ตีอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วค่อยสูบน้ำใส่ ปรากฏว่า ผ่านไป 3 สัปดาห์นะผมต่างกันกับตัวนี้มาก เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะพาไปดูนะครับ นี่แหละครับ หลังจากเราปลูกได้ 3-4 วันมันก็จะยังเขียวๆอยู่นะครับ หลังจากนี้เราก็เปิดน้ำ ผมเปิดด้วยระบบสปริงเกอร์ใส่ทุกวันนะครับ หลังจากน้ำแห้งรอบแรกแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือผมปลูกด้วยวิธีการใช้โรตารี่ปั่นนะครับ ปั่นท่อนพันธุ์แล้วค่อยสูบน้ำใส่นะครับ นี่ครับ อายุได้ 3 สัปดาห์ครับ นี่ครับ เกิดแค่นี้อาจจะเป็นเพราะว่า เราปั่นลึกลงไป ลึกเกินไปนะครับ จึงทำให้ท่อนพันธุ์ แทงยอดได้ช้านะครับ วิธีนี้ ถามว่าปั่นแบบนี้ได้ผลไหมก็ได้ผลนะครับ บางคนเขาก็ปั่นลงไม่ลึกก็เดือน 2 เดือนก็ได้ตัดตอแรกแล้วนะครับ แต่ของผมนี่ค่อนข้างปั่นลงไปลึกไปนิดนึงก็เลย อีกแปลงหนึ่งก็เลยปลูกแบบ เหยียบเอานะครับ โอเคครับ นี่คือแปลงที่เหยียบนะครับ เมื่อกี้ปลูกด้วยการเหยียบเอาทำนาตมนะครับ นี่คือหลังปลูกได้ 2 สัปดาห์ ปรากฏว่าอัตราการติดนี่ผมว่าโอ้โห สุดยอดมากครับ ก็คือ สามารถเห็นได้เลยว่า เกิน 70-80% นะครับผมในการติด ดูครับ ดูความยาวนะครับ อันนี้ก็อาจจะยาวจากท่อนพันธุ์เดิมด้วยนะครับ ที่เราเหยียบไปแล้วก็ ตอใหม่ก็จะแทงขึ้นมานะครับ นี่ครับ 2 สัปดาห์จะเข้า 3 สัปดาห์ก็จะยาวประมาณนี้ ความหนานี่ก็ยังหนาไม่ค่อยมากนะครับ ก็ยังมี ส่วน ที่ยัง ว่างๆอยู่นะครับ ก็อัตราการติดผมว่าโอเคนะครับผม แล้วก็หลังจากเราปลูกได้ 1 สัปดาห์แล้วครับ ผมก็เปลี่ยนระบบน้ำจากสปริงเกอร์เป็นระบบน้ำพุ่งแทนนะครับ เนื่องจากว่าที่ เราใช้แบบไดโวตัวเล็กๆนะครับผม ก็คือมันไม่สามารถขับสปริงเกอร์ได้ ค่อนข้างดีเราเลยเปลี่ยนเป็นน้ำพุ่งแทนนะครับ นี่ครับดูครับ ดูการเลื้อยแล้วก็ดูลำต้นนะครับ ผมถือว่าตอบโจทย์เร็วมากครับผม 2 สัปดาห์ ไปดูครับ ต่อไปจะพาไปดูตอนช่วงอายุได้ 3 สัปดาห์นะครับ นี่คือ 3 สัปดาห์หลังจากเราให้ระบบน้ำพุ่งแบบ ถ้าผมว่างนะครับผมก็จะไปส่วนมากก็เป็นวันเว้นวันครับ ไม่ค่อยได้เปิดให้บ่อยเท่าไหร่ ดูครับ ความยาวนี่คือยาว ยาวมากครับ ดูครับ ความยาวของลำต้นแล้วก็ เริ่มครับ เริ่มจะหนาแล้ว เริ่มเลื้อยครับ เริ่มมีเถาเลื้อยไปปิดตรงที่ไม่หนานะครับ นี่ครับ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่คิดจะปลูกแพงโกล่านะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้วิธีการ ที่ผมใช้นี่นะครับ ก็คือการ ทำนาตมแล้วก็เหยียบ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 ท่อนพันธุ์เอานะครับ ไม่ต้องเหยียบลงลึกนะครับ ผมไม่งั้นโอกาสติดน้อยครับ เหยียบลง ถ้าผมเรียกว่าไง แค่ติดหน้าดินก็พอครับ ตามที่ผมทำมาผมว่าวิธีนี้เร็วมากครับ เร็วกว่าการ ปั่นแห้งนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์นะผมกด Subscribe แล้วกดติดตามช่องจตุพรฟาร์มไว้ด้วยนะครับเพื่อ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ กับการ เลี้ยงวัวและการปลูกหญ้านะครับผม สวัสดีครับ